ฉันไปทำงานก่อนนะคะ
อืม เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
ค่ะ
คุณฟู่ สวัสดีค่ะ คุณยังจำฉันได้อยู่ไหมคะ ฉันเป็นผู้รับผิดชอบโปรเจกต์บริษัท พี เอ็น เค ที่เราทำร่วมกันไงคะ
คุณคือคุณลูกปลา ผู้จัดการใหญ่ฝ่ายออกแบบของบริษัท พี เอ็น เค ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีที่ได้เจอนะครับ เอ่อ ผมขอเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วันนี้ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้มาเจอคุณ ผมมีเรื่องจะรบกวนคุณหน่อยครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ผมอยากจะฝากแฟนผมหน่อยครับ แฟนผมชื่อซี เพิ่งเข้าไปทำงานในบริษัท พี เอ็น เค ได้ไม่นานนะครับ
ค่ะ ไหน ใครคือซี
ฉันเองค่ะ
เธอทำงานบริษัทนี้มากี่เดือนละ ทำโปรเจกต์ได้แค่นี้เองเหรอ วันนี้ฉันต้องการแบบเพิ่มอีกห้าแบบ ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็กลับบ้านเมื่อนั้น ฉันว่าแบบแรกโอเคสุดละ แต่ว่าเธอไปทำใหม่แล้วกัน วันเนี้ยลูกค้าให้ไป present งานนอกสถานที่เธอไปนะ
อืม ให้ฉันไปคนเดียวเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ หรือเธอจะให้คนทั้งบริษัทเป็นเพื่อนเธอ ถ้าเป็นโปรเจกต์ของเธอ เธอก็ต้องรับผิดชอบเองสิ
ค่ะ แก้เสร็จแล้วค่ะ แบบฉันแก้กลับมาเป็นเหมือนเดิมตามที่คุณสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แนบทั้งหมดไว้ข้างในนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ฉันแก้อะไร คุณบอกได้เลยนะคะ
อืม ออกไปได้ละ